สวัสดีค่ะครูนูมาแล้วนะคะวันนี้เราก็มาแบ่งปันความรู้ดีๆกันเช่นทุกๆวันนะคะ เดี๋ยวครูนูขอเช็คภาพเช็คเสียงไปด้วยเลยนะคะ เวลาที่เราไลฟ์นะคะอย่าลืมเช็คภาพเช็คเสียงนะคะบางครั้งสัญญาณ ไม่เป็นใจนะคะและภาพเสียงมันจะแตกมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ <laughs> เดี๋ยวครูนูขอเช็คภาพเช็คเสียงไปด้วยนะคะเพราะว่าหลังๆนี้นะคะบรรยากาศที่บ้านฝนตกนะคะมันก็เลยทำให้ ไม่ค่อย ดีสักเท่าไหร่เนาะสัญญาณนะคะแต่ว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตอาจจะไม่เป็นใจนะคะแต่สัญญาณใจนี่สุดยอดแล้วนะคะ พร้อมทุกวันนะคะที่จะออกมาแบ่งปันนะคะเดี๋ยวคุณนูขอเช็คภาพ สวัสดีค่ะคุณน้ำหวานสวัสดีค่ะโค้ชขวัญชัดนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันบ้านครูนูนะคะฝนตกมากๆเลยค่ะทางบ้านโค้ชขวัญทางบ้านคุณน้ำหวานฝนตกกันบ้างไหมคะอากาศเย็นสบายมากๆเลยค่ะ อากาศเย็นก็ยิ่งดีนะคะทำให้เรามีเวลาพักผ่อนนะคะพักผ่อนในที่นี้ก็เรียนหนังสือนะคะอย่าลืมเรียนรู้นะคะอยู่กับคนสำเร็จนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เรากลายเป็นคนหนึ่งนะคะ ได้ซึมซับเรื่องราวดีๆนะคะซึ่งเรื่องราวทุกๆอย่างที่คุณนูนำออกมาแบ่งปันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่คุณนูได้เรียนรู้จากบทเรียนคนสำเร็จและเราก็เอามาลงมือทำด้วยนะคะและมันจะทำให้เรารู้สึกว่าการที่เราทำชัดเนาะเดี๋ยวคุณนูขอแชร์ขอบคุณค่ะฝนตกใช่ไหมคะคุณน้ำหวานเนาะทางบ้านโค้ชขวัญไม่ตกแต่บ้านคุณน้ำหวานตกใช่ไหมคะ ฝนตกก็อากาศเย็นสบายนะคะแต่ปีนี้รู้สึกว่า อากาศจะ ฝนตกน้อยมากเลยค่ะทางบ้านคุณนูนะคะเมื่อก่อนปีที่แล้วเนี่ยประมาณนี้ก็น้ำท่วมแล้วนะคะ <laughs> แต่ว่าปีนี้ไม่มีคำว่าน้ำเต็มท้องนาเลยค่ะเดี๋ยวคุณนูขอแชร์ก่อนนะคะใครเข้ามาแล้วช่วยคุณนูแชร์ด้วยนะคะเราช่วยกันแชร์แบ่งปันความรู้ดีๆนะคะเพื่อที่ เราไม่รู้หรอกว่าเราจะสามารถช่วยใครได้บ้างนะคะแค่เพียงมีหนึ่งคนนะคะที่เขาฟังเราแล้วเขาตื่นรู้เขามีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นเขาอยากจะออกมาหน้ากล้องแต่เขาไม่กล้าออกมานะคะเขาได้เห็นเรานะคะเราได้เป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนหรือว่าแม้กระทั่งเพียงคนเดียวนะคะนั่นก็เป็นสิ่งที่โคตรยอดเยี่ยมสำหรับเราแล้วล่ะค่ะเพราะว่าการที่เราออกมาให้นั้นนะคะเราก็ไม่ได้หวังว่า ใครจะมาชื่นชอบอะไรเราเยอะแยะเพราะว่าแต่ละคนนั้นก็มีความแตกต่างกันไปนะคะความชื่นชอบก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะฉะนั้นแล้ววันนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยค่ะการที่เราได้ออกมาเป็นผู้ให้อยู่หน้าจอหน้าโทรศัพท์ของเรานี่นะคะครูนูรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะขอบคุณมากค่ะโค้ชขวัญทางบ้านโค้ชขวัญร้อนใช่ไหมคะบางบ้านครูนูนี่อากาศดีหลายหลายวันมาแล้วนะคะได้ยินบอกว่าพายุเข้านะคะแต่ว่าไม่รู้เข้าที่ไหนเพราะว่าที่นี่ก็แค่มีลมแล้วก็มีฝนปรอยๆนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะทุกคนนะคะที่ รู้สึกอยากจะขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นะคะอยากจะมาสร้างชีวิตอยู่บนโลกออนไลน์นะคะเพราะยุคนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตอยู่บนโลกออนไลน์นั้นมันทำได้อย่างรวดเร็วค่ะไม่ว่าคุณจะสร้างชีวิตในแบบฉบับไหนของคุณนะคะวันนี้ครูนูนะคะมีเคล็ดลับ3วิธีค่ะที่จะมาให้คุณนำไปสร้างชีวิตกันนะคะ ซึ่งการที่เราได้เรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆนะคะแม้กระทั่งว่าวันนี้คุณเพิ่งไปเรียนมาไปอ่านหนังสือมาวันนี้นะคะสิ่งนี้คุณก็สามารถนำออกมาแชร์ได้แล้วค่ะไม่ต้องรอว่าให้คุณประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ก่อนนะคะเพราะครูนูเนี่ยนิยามตัวเองไว้แล้วนะคะว่าทุกความสำเร็จแม้กระทั่งความสำเร็จในแต่ละวันนะคะที่เราได้ทำอะไรสำเร็จมาได้เรียนรู้มานะคะครูนูก็จะนำเอาออกมาแบ่งปันค่ะ เพราะการที่เรารู้นะคะแม้กระทั่งรู้นิดหน่อยแต่เราส่งต่อออกไปนั่นนะคะมันยิ่งจะทำให้เรารู้เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะอยากจะรู้เรื่องไหนเอามาสอนเอามาแชร์นะคะมันจะทำให้คุณกลายเป็นคนหนึ่งที่เก่งและยอดเยี่ยมขึ้นทุกๆวันค่ะอย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตของคุณนะคะเพราะว่า สิ่งเล็กๆที่คุณคิดว่ามันอาจจะมีค่าเฉพาะตัวคุณนะคะแต่มีคนอีกเยอะแยะค่ะเขายังรอคุณอยู่นะคะเชื่อไปเลยนะคะว่ามีคนรอคุณอยู่แน่นอนนะคะครูนูเองเชื่อทุกๆวันค่ะว่ามีคนรอครูนูอยู่นะคะถึงแม้เขาไม่ว่างมาดูสดเขาก็จะมาดูย้อนหลังค่ะเพราะบางคนอาจจะดูเราแต่ไม่เคยเม้นไม่เคยแบบสอบถามอะไรเข้ามานะคะบางวันก็ inbox มาขอบคุณอะไรแบบนี้นะคะทั้งที่ไม่เคยเห็นชื่อเม้นเลยหรือว่าไม่เคยเห็นมีปฏิกิริยานะคะแต่เขาก็รอเราอยู่ค่ะฉะนั้นแล้วคุณทุกคนนะคะมีคนเป็นของตัวเองที่เขารอเราอยู่จงออกมาแบ่งปันจงนำสิ่งที่คุณมีค่านะคะมันคุณจะต้องเห็นว่าในตัวคุณนะมันมีสิ่งมีค่ามากมายนะคะและอย่าเก็บไว้คนเดียวค่ะจงนำมันออกมานั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้คุณสร้างชีวิตใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยค่ะ เข้าเรื่องเลยนะคะสิ่งแรกเลยนะคะวันนี้นะคะหลายคนอยากจะสร้างชีวิตในแบบที่เป็นตัวของตัวเราในแบบที่เราอยากจะเป็นสิ่งไหนก็ได้นะคะมันสร้างได้แบบง่ายๆค่ะ สิ่งแรกเลยคุณจะต้องรู้เลยนะคะว่าอนาคตของคุณนั้นนะคะเท่ากับวันนี้ค่ะ มันเป็นแบบไหนใช่ไหมคะบางคนอาจจะงง เมื่อก่อนคุณนูไม่ได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์คุณนูก็ไม่รู้หรอกว่าอนาคตคงก็คือวันข้างหน้ายังไม่รู้เลยว่าอนาคตฉันจะเป็นแบบไหนนะคะแต่ตอนนี้เรารู้แล้วค่ะว่าการที่เราอยากจะรู้ว่าอนาคตเราจะเป็นแบบไหนนั้นนะคะเราแค่ทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ อนาคตของเราเท่ากับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะโค้ชมด ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กันนะคะ วันนี้เราจะต้องโฟกัสเฉพาะวันนี้เท่านั้นอย่าไปโฟกัสถึงวันพรุ่งนี้อย่าไปคิดถึงเมื่อวานนะคะเพราะว่านั่นมันจะทำให้คุณทำให้อนาคตของคุณอาจจะแบบไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการแน่นอนค่ะ วันนี้เราจะต้องทำในสิ่งที่ดีที่สุดนะคะบางคนมีความรู้สึกว่าอนาคตเท่ากับวันนี้วันนี้ฉันจะต้องทำให้ดีที่สุดวันนี้ฉันรู้สึกโมโหมากเลยฉันจะโมโหให้ดีที่สุดอันนี้ก็ไม่ใช่แล้วนะคะขอบคุณมากค่ะคนที่มดช่วยแชร์แบ่งปันนะคะ ฉันจะโมโหฉันจะอารมณ์ร้ายให้มันสุดๆให้มันดีที่สุดไปเลยนะคะ คำว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดคุณจะต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองค่ะไม่ใช่ว่ามีอารมณ์ลบมีอารมณ์โมโหนั่นมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะคะอย่าใส่พลังไปกับการโมโหนะคะสวัสดีค่ะน้องโบ๊ทขอบคุณมากนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะการที่เรารู้สึกว่าอนาคตของเราเท่ากับวันนี้เราจะสังเกตง่ายๆค่ะคุณดูเมื่อวานคุณอารมณ์ดีคุณมีความรู้สึกดีวันนี้ก็คืออนาคตของเมื่อวานใช่ไหมคะมันก็จะมีแต่สิ่งดีๆเช่นกันค่ะและถ้าวันนี้เราอยากจะให้อนาคตวันต่อๆไปของเราดีเราจะต้องทำวันนี้ของเราให้ดีที่สุดไม่ว่าคุณอยากจะทำอะไรให้คุณทำในวันนี้ค่ะและลงมือทำมันเต็มที่นะคะและเต็มพลังของคุณทำให้มันออกมาในแบบฉบับที่ดีที่สุดนะคะ ถ้าเรารู้ว่าอนาคตเท่ากับวันนี้แต่เราก็ยังคอยผลัดวันประกันพรุ่งนะคะเชื่อได้เลยค่ะถ้าวันนี้คุณผลัดวันประกันพรุ่งพรุ่งนี้คุณก็จะบอกว่าเอาไว้พรุ่งนี้ก่อนผลัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆค่ะวันนี้เราทำตัวแบบไหนพรุ่งนี้เราก็ทำเหมือนเมื่อวานแน่นอนค่ะฉะนั้นแล้วถ้าอยากจะสร้างอนาคตของตัวเองนะคะแบบให้เป็นตัวเองที่ดีที่สุดคุณอยากจะเป็นสิ่งไหนคุณจงทำสิ่งนั้นในวันนี้ทำบัดนี้เลยนะคะอย่าให้รอข้ามวันไปงั้นคุณก็จะไม่มีทางที่จะได้อนาคตที่คุณต้องการแน่นอนค่ะ ใช่ค่ะโค้ชมดเราจะต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพราะเรารู้ว่าถ้าวันนี้เราทำดีพรุ่งนี้เราก็จะได้รับแต่สิ่งดีๆนะคะแล้วก็ข้อ2เลยนะคะอนาคตของคุณนะคะจะเท่ากับความเชื่อของคุณค่ะ เราจะสังเกตง่ายๆเลยนะคะในวันนี้อย่างเช่นครูนูนะคะทุกวันนี้เรามานั่งอยู่ตรงนี้ นั่นเป็นเพราะว่าเราเชื่อว่าเราจะเป็นคนหนึ่งที่จะได้ออกมาแบ่งปันออกมาช่วยเหลือผู้คนนะคะหรือตอนนี้คุณกำลังทำงานอะไรอยู่นั่นเป็นเพราะว่าคุณเคยคิดว่าคุณเคยเชื่อว่าคุณจะทำในสิ่งนั้นใช่ไหมคะถ้าเราไม่มีความเชื่อขอบคุณมากค่ะโค้ชมด เราไม่มีความเชื่อว่าเราจะเป็นในแบบที่เราเป็นได้เราก็ไม่มีทางจะเป็นมันไปได้ค่ะ วันนี้คุณอยากจะเป็นสิ่งไหนคุณอยากจะให้ตัวเองออกมาในแบบฉบับไหนนะคะคุณจะต้องเชื่อไปก่อนว่าคุณทำได้แน่นอนนะคะและการที่คุณจะรักษาความเชื่อของคุณไว้ได้ใช่ค่ะต้องโฟกัสวันนี้เท่านั้นนะคะและต้องเชื่อด้วยค่ะว่าวันนี้สิ่งที่ฉันทำมันจะสำเร็จนะคะทุกอย่างที่คุณทำลงไปไม่ว่าคุณจะทำงานไหนคุณจะทำกิจกรรมใดนะคะคุณจะต้องใช้ความเชื่อของคุณร่วมด้วยค่ะ เรารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตของเรานั้นเพราะว่าเราเชื่อว่ามันจะเป็นแบบนั้นแล้วถ้าเรารู้ว่าวันนี้เราอยากจะให้อนาคตของเราเป็นอนาคตที่ดีอนาคตที่สดใสนะคะเราจงรู้ไว้เลยว่าเราจะต้องรักษาความเชื่อของเราไว้ให้ได้ว่าเราจะเป็นไปในแบบที่เราต้องการนะคะเราเลือกชีวิตของเราแล้วเราจะรู้เลยว่าเราจะทำมันได้อย่างแน่ชัดนะคะอย่าได้คิดว่าฉันเลือกแล้วแต่ฉันยังไม่รู้เลยว่าฉันจะทำได้หรือเปล่าฉันเองยังไม่เชื่อมั่นในตัวฉันเลยนะคะแล้วถ้าเรายังไม่เชื่อในตัวเราไม่มีใครเขาจะมาเชื่อมั่นในตัวเราได้แน่นอนค่ะ อยากจะให้อนาคตคุณเป็นแบบไหนนะคะในแบบฉบับที่คุณอยากจะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดคือคุณจะต้องเชื่อไปก่อนเลยค่ะเชื่อไปเลยว่าคุณทำมันได้แน่นอนคุณสำเร็จได้แน่นอนนะคะเพราะอนาคตนั้นเท่ากับสิ่งที่คุณเชื่อค่ะ ที่เราเป็นทุกๆวันนี้นะคะไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรเป็นสิ่งไหนนั่นก็เพราะว่าคุณเคยเชื่อมันมาก่อนว่าคุณจะเป็นในสิ่งนั้นนะคะทุกวันนี้ทุกคนจะอยู่ในแบบฉบับที่ว่าเราเคยเชื่อมาแต่ถ้าวันนี้คุณอยากจะให้อนาคตของคุณเป็นในแบบใหม่คุณก็ต้องเปลี่ยนความเชื่อแบบใหม่ค่ะเชื่อไปเลยว่าคุณจะกลายเป็นสิ่งที่คุณต้องการคุณจะเป็นในสิ่งที่คุณอยากจะเป็นและมันเป็นไปได้หมดนะคะทุกอย่างมันเป็นไปได้นะคะสวัสดีค่ะโค้ชพี่ปอมขอบคุณมากนะคะใช่ค่ะโค้ชพี่ปอมอนาคตเท่ากับความเชื่อค่ะถ้าวันนี้เราเชื่อแบบไหนอนาคตของเราก็จะพาเราไปอยู่ในจุดที่เราเชื่อค่ะแต่ถ้าเราไม่มีความเชื่อ มันจริงๆแล้วทุกคนเชื่อหมด เชื่อในด้านดีหรือเชื่อในด้านลบถ้าเราเชื่อในด้านดีเราก็จะพาชีวิตของเราไปสู่ด้านดีค่ะและถ้าเราไม่มีความเชื่อมั่นแบบไม่แน่ สงสัยชีวิตของเรามันก็จะอยู่ในขั้นลังเลสงสัยนะคะไม่ชัดเจนกับชีวิตนั่นแหละค่ะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะอนาคตเท่ากับความเชื่อเราจะต้องเชื่อว่าเราจะดีขึ้นจะมีสิ่งที่ดีดีเข้ามานะคะทุกอย่างคุณจะต้องเชื่อมั่นในตัวของคุณเองเท่านั้นค่ะแล้วก็สิ่งที่3เลยนะคะจะสร้างอนาคตได้ยังไงใช่ไหมคะความเชื่อคือการที่คุณทำต่อไปไม่หยุดยั้งค่ะ หลายคนเคยดู ที่คนสำเร็จเขาเอาภาพให้ดูใช่ไหมคะในที่ว่าคนขุดทองใช่ไหมคะขุดทองขุดขุดใกล้จะถึงแล้วแต่ว่าล้มเลิกไปซะก่อนนะคะนั่นเป็นเพราะว่าเขาอะแค่นิดเดียวแต่เขาไม่ทำมันต่อไปเขาไม่รู้เลยว่าแค่เขาขุดอีกแป๊บเดียวเขาจะได้ขุมทองเขาจะได้เงินได้ทองในส่วนนั้นนะคะเขาล้มเลิกไปก่อนค่ะทุกคนสำเร็จเขารู้ว่าอนาคตเท่ากับการทำต่อไปค่ะสวัสดีค่ะครูฝนขอบคุณมากเลยนะคะ หลายคนในวันนี้นะคะ อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่นะคะแต่ลงมือทำไปแล้วนะคะและไม่มีความเชื่อไม่มุ่งมั่นนะคะไม่มีการทำต่อไปนะคะเราไม่รู้หรอกว่าเราจะต้องผ่านกี่โค้งนะคะ ขอบคุณมากค่ะเชื่อคือทำต่อไปใช่ค่ะอนาคตของเราเท่ากับการทำต่อไปเพราะเราจะเห็นหลายๆคนนะคะหยุดยั้งการกระทำไปเพราะว่า ไม่รู้ว่าอนาคตจะไปในอยู่จุดไหนนะคะแค่อีกนิดเดียวนะคะจะถึงแล้วก็หยุดยั้งการกระทำนะคะเราก็เลยต้องกลับไปอยู่จุดเดิมค่ะแต่คนสำเร็จทุกคนนั้นนะคะเขารู้ว่าอนาคตของเขาคือการเดินหน้าเท่านั้นค่ะไม่ใช่การหยุดหรือว่าการถอยหลังนะคะวันนี้ถ้าเราอยากจะสร้างอนาคตใหม่ให้มันเป็นในแบบฉบับของเรานะคะเราจะต้องทำมันต่อไปค่ะเพราะทุกคนสำเร็จนั้นเขามีแต่คำว่าลุยเดินหน้าเท่านั้นนะคะไม่มีหรอกคำว่าหยุดและก็ถอยหลังถ้าเรารู้สึกว่าชีวิตของเราเริ่มจะหยุดหรือว่าเริ่มจะถอยหลังแล้วนะคะ ลุกขึ้นไปต่อค่ะทุกคนจะประสบความสำเร็จได้แน่นอนนะคะเราอยากจะให้ชีวิตเราเป็นแบบไหนนะคะเราได้แต่คิดแต่ว่าเราไม่ลงมือทำเราทำไปแล้วรู้สึกว่าโอ้ทำไมมันไม่ไปไหนสักทีทำไมมันไม่ถึงสักทีแต่ว่าไม่เดินต่ออันนั้นอนาคตเราก็ต้องอยู่ที่เดิมใช่ไหมคะหลายคนจะพลาดตรงส่วนนี้ค่ะและบางคนอาจจะคิดว่าอยากที่จะเริ่มต้นใหม่มันก็จะทำให้เราช้าอีกและคนที่เริ่มต้นใหม่บ่อยๆนั้นนะคะก็จะเสียเวลาใช่ไหมคะขุดทองอีกนิดเดียวจะถึงจะได้แล้วก็หยุดอีกนะคะแล้วก็กลับไปจุดเริ่มต้นใหม่นะคะถ้าคุณเป็นแบบนั้นหมายความว่าคุณจะไม่ใช่คนสำเร็จแล้วค่ะคุณต้องปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่นะคะรู้ไว้เลยว่าอยากจะสร้างอนาคตที่ดีอนาคตคือการลุยและเดินหน้าเท่านั้นนะคะทำต่อไปเท่านั้นค่ะอย่าได้หยุดนะคะหรือถอยหลังเด็ดขาดนะคะ มันจะทำให้คุณเสียทั้งเวลา หลายอย่างค่ะและคุณก็จะกลายเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีความเชื่อมั่นนะคะการที่เราไม่มีความเชื่อมั่นนั้นนะคะ เราก็จะสำเร็จได้ยากหรืออาจจะไม่สำเร็จได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะโค้ชฝนวันนี้นะคะครูนุก็ นำทั้ง3วิธีนะคะ3เคล็ดลับที่ใครหลายๆคนอยากจะขึ้นมาสร้างอนาคตสร้างชีวิตใหม่บนโลกออนไลน์นะคะซึ่งครูนูรู้เลยรู้อย่างแน่ชัดนะคะว่าโลกออนไลน์เนี่ยมันเป็นทางสำเร็จอนาคตที่สดใสของทุกคนแน่นอนค่ะขอเพียงแค่เราขึ้นมาสร้างอนาคตของเราเองนะคะและทำให้มันดีที่สุดนะคะวันนี้เราต้องรู้ไว้ก่อนเลยว่าการที่เราจะสร้างอนาคตในแบบฉบับของเรานั้นนะคะเราต้องรู้ทั้ง3วิธีนี้นะคะเดี๋ยวครูนูสรุปให้เลยนะคะ3วิธีเคล็ด 3เคล็ดลับสร้างอนาคตใหม่ในแบบฉบับของเรานะคะ สวัสดีค่ะโค้ชไอรีนขอบคุณมากนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูคิดถึงนะคะไม่เจอกันนานมากเลยแต่ครูนูก็ส่งพลังใจให้กับทุกๆคนนะคะมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองนะคะก็ส่งพลังใจให้กับทุกคนขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะข้อแรกเลยนะคะการที่เราจะสร้างอนาคตนั้นนะคะคุณต้องรู้ก่อนว่าอนาคตเท่ากับการทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะวันนี้นะคะ การที่หลายคนนะคะรู้ว่าอยากจะสร้างอนาคตแต่ยังมัวไปคิดถึงอดีตยังไปกังวลอนาคตนะคะนั่นก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งค่ะที่ทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จและก็ไม่สามารถสร้างอนาคตให้กับตัวของเราเองได้ค่ะดังนั้นเราจงกลับมาโฟกัสที่ตัวของเราค่ะฝึกฝนตัวเองค่ะทำวันนี้ให้ดีที่สุดทำในด้านดีนะคะไม่ใช่ว่าวันนี้ทำให้ดีที่สุดฉันจะโมโหฉันจะโมโหให้ดีที่สุดฉันจะอารมณ์ร้อนให้ดีที่สุดนะคะอันนั้นไม่ใช่ไปในทางที่ดีแล้วนะคะคุณจะต้องคิดดีคิดบวกนะคะแล้วก็ทำในความตามความฝันของคุณทำมันให้ดีที่สุดค่ะทำวันนี้ให้ดีที่สุดโฟกัสอยู่ที่ปัจจุบันอย่าคิดถึงอดีตอย่ากังวลถึงอนาคตนะคะมันจะเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากค่ะมันก็เป็นเหมือนพลังโฟกัสนะคะแล้วก็สิ่งที่สองเลยนะคะเราจะต้องรู้ว่าอนาคตของเรานั้นเท่ากับความเชื่อค่ะอนาคตคือความเชื่อนะคะถ้าวันนี้คุณอยากจะมีอนาคตที่สดใสมีอนาคตใหม่ตามที่คุณปรารถนาตามที่ใจคุณต้องการแต่คุณยังมีความรู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้เหรอนะคะฉันจะสามารถทำในสิ่งที่ฉันอยากจะเป็นได้ยังไงนะคะอย่ามัวถามตัวเองแบบนั้นค่ะเชื่อมันไปเลยค่ะถ้าคุณเชื่อมันไปเลยคุณจะลงมือทำในทันทีค่ะเพราะคุณสามารถนำพาเพราะความเชื่อของคุณสามารถนำพาการกระทำของคุณไปได้อย่างแน่นอนค่ะถ้าเรามีความเชื่อแบบไหนเราก็จะลงมือทำในสิ่งนั้นค่ะทุกคนสำเร็จที่เขาสำเร็จได้เพราะเขาเชื่อมั่นในตัวเองค่ะเชื่อทุกความคิดที่เขาคิดและคิดถึงอนาคตอันยอดเยี่ยมและสดใสของเขานะคะถ้าวันนี้คุณไม่สามารถที่เชื่อว่าตัวเองจะพาตัวเองไปถึงจุดที่ตัวเองต้องการได้นั้นคุณก็จะไม่มีทางไปถึงค่ะแต่ถ้าคุณรู้ว่าคุณเชื่อว่าคุณทำได้คุณจะไปถึงจุดจุดนั้นได้นะคะคุณก็ไปถึงมันได้แน่นอนค่ะความเชื่อเท่านั้นนะคะที่จะพาคุณไปสู่เส้นทางสายสำเร็จแล้วก็สิ่งที่3เลยนะคะคุณต้องรู้เลยว่าวันนี้อนาคตของคุณคือการก้าวหน้าและการทำต่อไปค่ะ คนสำเร็จทุกคนเขาจะรู้ว่าอนาคตนั้นคือการที่เขาจะต้องเดินต่อไปเดินไปเรื่อยๆถึงแม้จะถึงเส้นชัยเขาก็จะมีเป้าหมายต่อไปค่ะคนส่วนใหญ่แล้วนะคะคิดว่าการที่จะทำให้อนาคตตัวเองเป็นในแบบที่ตัวเองต้องการนั้นนะคะถึงเส้นชัยแล้วอาจจะหยุดหรือบางคนอาจจะยังไม่ถึงเส้นชัยเลยแต่หยุดมันไปก่อนนะคะ คนสำเร็จทุกคนนั้นเขารู้ว่าสวัสดีค่ะโค้ชอ้อยขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ คนสำเร็จทุกคนรู้ว่าอนาคตคือการลุยเดินหน้าทำต่อไปไม่ใช่หยุดหรือว่าถอยหลังนะคะถ้าเราหยุดหรือว่าถอยหลังแล้วไปเริ่มต้นใหม่มันจะทำให้คุณเสียเวลาชีวิตมากๆเลยค่ะคนสำเร็จทุกคนเขาจะเดินลุยต่อไปค่ะแม้กระทั่งเขาถึงความสำเร็จแล้วเราจะสังเกตง่ายๆคนสำเร็จทุกคนเขาไม่มีการหยุดค่ะเขาจะพัฒนาตัวเองตลอดเวลาเลยนะคะถึงขั้นนี้แล้วสำเร็จในจุดนี้แล้วก็เพิ่มเป้าอีกต่อไปค่ะไม่ใช่ว่าสำเร็จแล้วหยุดนะคะและหลายคนเหมือนการขุดทองนะคะขอบคุณมากค่ะโค้ชอ้อยขอบคุณนะคะการที่หลายคนจะสังเกตการที่ไปขุดทองใกล้จะถึงแล้วนะคะอยากกำลังจะได้ทองแล้วหยุดไปซะก่อนก็เลยไม่ได้นะคะนั่นแหละคุณอาจจะกลายเป็นคนนั้นอยู่ตอนนี้นะคะคุณแค่เดินอีกนิดเดียวคุณก็จะถึงเส้นชัยแล้วคุณขุดทองอีกนิดเดียวคุณก็จะได้ทองแล้วนะคะคุณแค่เดินเลยโค้งนี้ไปอีกนิดเดียวคุณก็จะได้ถ้วยรางวัลแล้วนะคะแต่คุณก็หยุดนะคะและคุณก็ถอยหลังนั่นแหละคุณจะไม่สำเร็จและคุณไม่มีทางที่จะสร้างอนาคตได้แบบที่คุณต้องการได้แน่นอนค่ะเพราะการที่คุณหยุดเดินหรือว่าคุณถอยหลังนะคะคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีความเชื่อมั่นค่ะและเราก็ไม่สามารถที่จะสร้างชีวิตที่เราต้องการได้แน่นอนนะคะเพราะว่าความเชื่อมั่นนั้นนะคะจะทำให้เราสามารถที่จะ ผูกมัดเหมือนว่าเราจะ กำนะคะชีวิตที่เราต้องการไว้แบบหนักแน่นมากถ้าเราขาดความเชื่อมั่นแล้วคุณไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ในแบบที่คุณต้องการคุณก็จะลังเลสงสัยนะคะไปเรื่อยๆนะคะฉะนั้นแล้วสำคัญที่สุดวันนี้นะคะคุณจะต้องรู้ทั้ง3ข้อนี้นะคะมันจะทำให้คุณมีชีวิตตามแบบที่คุณต้องการได้อย่างแน่นอนค่ะสร้างอนาคตของเราได้แบบง่ายๆเลยนะคะ3ข้อนี้ถ้าใครนำไปใช้นะคะคุณก็จะสำเร็จแน่นอนค่ะครูนูเองเป็นคนหนึ่งได้ไปเรียนรู้มานะคะแล้วก็จะนำมาปฏิบัตินะคะฝึกฝนพัฒนาตัวเองค่ะเพราะเรารู้ว่ายิ่งเราอยู่ใกล้คนสำเร็จนะคะความสำเร็จก็ไม่ไปไหนค่ะทุกวันนี้คบกับคนสำเร็จนะคะมันจะทำให้คุณสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการนะคะหาต้นแบบของคุณนะคะอยากจะเป็นแบบไหนนะคะสร้างมันขึ้นมาค่ะสร้างเองเลยนะคะอนาคตของเราจะเป็นแบบที่เราต้องการอย่างแน่นอนนะคะแล้วมาเจอกับครูนูใหม่นะคะขอบคุณทุกๆคนที่มาส่งพลังใจนะคะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะคะฝากติดตามเพจครูนูได้ทุกๆวันนะคะที่ช่องนี้ช่องเดียวนะคะแล้วมาเจอกับครูนูพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ รักและขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะขอบคุณค่ะน้องอ้อยรักและขอบคุณทุกคนรักและขอบคุณโลกออนไลน์นะคะขอบคุณมหาปัญญาจากครูบาอาจารย์ทุกคนด้วยค่ะขอบคุณค่ะ